เจ้าถิ่นตื่นสาย รถติดแล้วตอนนี้ทาง พวกชาวต่างชาตินี่เข้ามาชมเร็วมากเย็นด้วย ตอนนี้ประมาณสี่โมงที่นี่ ร้อนแล้ว ร้อนแล้วที่นี่ เนี่ยรถเริ่มติดแล้วการจราจรติดขัดค่อยๆเข้าชมได้ลำบากแล้ว เขาจะเข้าแถวอย่างนี้เนปาล นักท่องเที่ยวทั่วไปจะเข้ามาเร็วก็ออกไปแล้ว อันนี้เจ้าถิ่นเพิ่งจะโผล่หน้ามา <laughs> ตื่นสายแขกตื่นสายก็บอกแขกตื่นสาย เยอะเหมือนมดเลย เริ่มทยอยมาแล้ว รถติดตอนนี้รถติด การจราจรติดขัด มุมนู้นเวียดนามสวดนานแล้ว นี่คือทางเข้า เขาค่อยๆเข้าไปอย่างเงี้ยในวิหารมหามายาเทวีสถานที่พุทธเจ้าประสูติ <coughs> โอ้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  ที่นี่จริงๆก็คือชาวไม่ค่อยอาบน้ำนะบอกไว้ก่อน เขาจะล้างหน้า เพราะได้กลิ่นจะแรงพอสมควร อันนี้เรื่องจริงนะไม่ได้ว่าเขานะ แต่เขาจะอาศัยสีฉูดฉาด อาศัยเครื่องแต่งกายในสีฉูดฉาดแต่ไม่ค่อยอาบน้ำเพราะมันเมืองหนาว แล้วมันก็เลยติดนิสัย นี่คือทางเข้าทางเข้ามีสองทาง